มาอีกแล้วรอบสองแกะกล่องรอบสองคือความรู้สึกเนี่ยแตกต่างจากรอบแรกมากๆเพราะว่าตอนแรกคือเราตื่นเต้นนะอู้ของมาของมาแต่ตอนนี้ก็คือเอามันนอนกองไว้ตรงนั้นคืนนึงแล้ววันนี้ค่อยมาแกะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะตามที่เราได้สัญญากันเอาไว้นะคะเมื่อคลิปที่แล้วที่เราทำเกี่ยวกับ iPad นะคะว่าหลังจากที่เราพบว่าเครื่องของเราซึ่งเราเพิ่งจะซื้อมาสดๆร้อนๆอยู่ดีๆก็มีปัญหาคือมีเส้นขึ้นที่หน้าจอนะคะเราก็เลยส่งคืนให้ทาง Apple ไปนะคะคลิปที่แล้วเราก็ได้บอกไปแล้วถึงวิธีการคืนวิธีการเคลมว่าเราจะทำยังไงได้บ้างเราจะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ด้วยวิธีไหนซึ่งตอนนี้นะคะร้าน Apple ก็ปิดเพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะสามารถคืนแล้วก็เคลมได้เนี่ยก็คือทางโทรศัพท์หรือไม่ก็ทางออนไลน์นะคะซึ่งก็ทำได้ง่ายมากๆเลยเราก็ได้คืนออนไลน์จากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีบาร์โค้ดมาให้เราเราก็ปริ้นแล้วก็มาแปะที่กล่องแล้วเราก็เอาไปส่งคืน Apple ทางไปรษณีย์นะคะซึ่งก็ใช้เวลาขึ้นอยู่กับว่าระยะทางไกลหรือใกล้ส่วนของเราเนี่ยเราคืนไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดพอเราเช็คทางเว็บไซต์หรือทาง App Store ของเราเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าของไปถึง Apple เรียบร้อยแล้วการคืนของมันสำเร็จเนี่ยนะคะเขาก็จะคืนเงินให้เราเงินก็จะเข้าไปในบัญชีที่เราจ่ายเช่นถ้าสมมติว่าเราจ่ายด้วยบัตรเดบิตของเราเงินนั้นก็จะคืนเข้ามาในบัตรเดบิตของเราโดยอัตโนมัติภายในห้าวันทำการนะคะคือมีคำถามเข้ามาเยอะมากว่าคืนไปแล้วได้เงินคืนเต็มจำนวนไหมใช่ค่ะได้เงินคืนเต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายไปนะคะทีนี้ตามที่เราสัญญากันไว้ค่ะว่าถ้าเครื่องใหม่มาเมื่อไหร่เราจะเอามาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยการขนส่งระหว่างประเทศก็จะมีปัญหานิดนึงนะคะเนื่องจากโควิดเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้การขนส่งจะล่าช้านิดนึงนะคะแต่ว่าในที่สุดของก็มาถึงเราเราทำเรื่องคืนของในวันที่ยี่สิบแปดแล้วเราก็สั่งใหม่วันที่สามสิบนะคะของมาเมื่อวานวันที่สิบห้าเมษายนแต่ว่าเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนครั้งแรกแล้วเนอะเพราะว่ามันได้แกะกล่องไปแล้วได้ลองใช้ไปแล้วด้วยความที่มันมาจากเมืองจีนแล้วมันก็ไปต่อที่เกาหลีหลังจากนั้นมันก็ไปต่อที่อเมริกาแล้วมันถึงจะมาถึงแคนาดานะคะเพราะฉะนั้นด้วยความที่กลัวโควิดพอเครื่องมาปุ๊บเนี่ยนะคะก็เอาแอลกอฮอล์พ่นเลยค่ะพ่นอย่างหนักแล้วก็ทิ้งมันไว้ค้างคืนเลยนะคะให้เชื้อโรคตายจากไปแล้วเราก็จะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ชมพร้อมกันในวันนี้คือวันที่สิบหกเมษายนนะคะเอาละค่ะทุกคนเราไปแกะพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะไม่รู้ว่ารอบสองจะมีปัญหาไหมต้องนิมนต์พระนิมนต์พระแต่ว่าต่อให้มีปัญหายังไงตอนนี้เราก็ไม่กลัวแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเราได้ซื้อ Apple Care Plus เรียบร้อยแล้วแล้วมันก็แปลกมากเลยนะของเวลามันมีประกันเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นอะไรแต่ตอนที่แบบเราไม่มีประกันเราไม่ได้ซื้อประกันนะมันจะพังมันจะมีปัญหาแต่พอมีประกันปุ๊บเหมือนเหมือนมียันกันผีอะเออกลัวไม่กล้าเกิดปัญหาเพราะว่าเรามีประกันแกะแล้วนะ Apple ก็ทำให้แบบสะดวกไม่ต้องใช้มีดใช้อะไรเลยอ๋อลืมให้ดูค่ะ เมื่อวานกล่องที่เราได้มาเนาะเนี่ยกล่องมีมีรอยด้วย คือใจก็กลัวเอาอีกแล้วเหรอวะ คือกล่องแบบมีรอยเหมือนโดนกระแทกนะคะ ตรงนี้หนึ่งที่ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งที่เราได้ถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้ว เผื่อว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอะไรเนาะ คือข้างนอกมันกระแทกแต่ว่าข้างในนะก็จะไม่โดนกับตัวกล่องเนาะเขาก็จะล็อกมาให้อย่างดี เพราะฉะนั้นไอตัวที่เรากลัวเนี่ย ตรงเนี้ยก็ไปไม่ถึงกล่อง โอเค โอเค วันนั้นที่เราส่งคืนเราก็ใช้กล่องตัวเดิมของเขาเนี่ยแหละ แล้วก็แปะ label ลงไปนะคะ แล้วก็ส่งคืนเข้าไป โอเคค่ะทุกคน มาอีกแล้วรอบสอง แกะกล่องรอบสองคือความรู้สึกเนี่ยแตกต่างจากรอบแรกมากๆ เพราะว่าตอนแรกคือเราตื่นเต้นนะอู้ยของมาของมา แต่ตอนนี้ก็คือ เอามันนอนกองไว้ตรงนั้นคืนนึง แล้ววันนี้ค่อยมาแกะแล้วนะ อู้ คือจริงชอบความรู้สึกในการแกะกล่องใหม่มากๆเลยนะ หวังว่ามันจะไม่เกิดอะไรขึ้น นี่นะคะ อุ้ย โอเค นี่ค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมเนาะ อันที่เราสั่งมานี่ก็สีเงินเหมือนเดิม ขนาดเท่าเดิมก็คือ สิบเอ็ด นิ้ว ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะคะ ในกล่องก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีคู่มือ แล้วก็มี charger นะ ซึ่งตัวนี้เป็น fast charge นะคะ แล้วก็มีสายเคเบิลซึ่งเป็น Type C to Type C นะคะ คราวที่แล้วคือแบบถือเต้า แต่บอกว่าสายนะ คือตัวนี้ใช้ได้กับ iPhone สิบเอ็ด Pro ร่วมกันได้ เพราะว่าตัวนี้เป็น Type C นะคะ แต่ว่าตัวสายเนี่ยใช้ด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นคนละสายกัน โอเคเนาะ ในส่วนของความเงางาม นี่ก็คือ iPad ตัวที่สองของเรานะคะ ที่เราได้แกะกล่องนะคะ iPad Pro เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องกันนะคะ มาแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ารอบนี้จะมีปัญหาไหมเนาะ จริงๆเวลาที่เราซื้อของโดยเฉพาะพวกอุปกรณ์พวกนี้มันต้องเสียเวลาในการเซตนะคะ ไม่อยากที่จะเปลี่ยนใหม่เพราะว่ามันต้องเสียเวลาในการเซต Hola ฮัลโหล เดี๋ยวเซตก่อนเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแล้วพร้อมคุณผู้ชาย เราได้เซตหน้าจอนี้ไว้เมื่อตอนที่เราใช้งานครั้งสุดท้ายเนาะ หน้าจอของเรานะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีคุณผู้ชายสุดหล่อในเรื่องของ wallpaper นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกให้ฟังทีหลัง เราไปเจอแอปดีๆแอปหนึ่งที่มี wallpaper ให้เลือกเยอะมาก สวยมาก ดีมาก ที่สำคัญที่สุดคือมันฟรีนะคะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเราจะมาพูดกันเรื่อง wallpaper เนาะ แต่วันนี้ก็อย่างที่เราได้สัญญาไว้ว่าเราเอาเครื่องมาเปิดให้ดูกันอีกรอบนึง แล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมนะคะ แล้วก็เอากลับมาใส่เคสของเราเนาะ เรียบร้อย กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะจะมาแกะกันก็คือเจ้าตัว Apple Pencil ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าคราวที่แล้วเราไม่ได้สลักชื่อลงใน Apple Pencil นะคะ สั่งตัวนี้มาใหม่โดยที่ตัวนี้นะคะ เราก็สลักชื่อเราไว้ด้วย ในตัวนี้เนาะที่มันมาด้วยกันเนี่ยนะคะ ก็มีตัวคู่มือนะคะ แล้วก็ตัว Apple Pencil เนาะ แล้วก็คราวนี้นะคะ เราได้สลักชื่อเราไว้ด้วยนะคะ ที่ตรงนี้ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ลองเปิดใช้งานเจ้า iPad นี้นะคะ มาสัก สามสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ยังไม่เห็นความผิดปกติใดๆนะคะ ยังไม่ได้มีเส้นขึ้นหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นแบบที่ครั้งที่แล้วที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ ตัดต่อลองแต่งภาพ ลองเปิดเพลง ลองเปิด YouTube คือลองใช้งานในทุกๆรูปแบบแล้ว ก็ยังไม่เห็นว่ามันมีปัญหาอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่า iPad เครื่องใหม่ที่เราได้มาเนี่ยเนาะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถึงถ้ามีปัญหาอะไรตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะเกิน สิบสี่ วันที่เราจะสามารถคืนได้เนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เพราะว่าเราซื้อ Apple Care Plus ถือว่าผ่านนะคะ ทีนี้ค่ะก่อนจากกันไปนะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องมาอัปเดตกันเรื่องนึงนั่นก็คือเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ สิบห้า เมษายนเนี่ยทาง Apple นะคะก็ได้เปิดตัว iPhone SE ที่หลายๆคนอาจจะรอคอยเป็น iPhone รุ่นประหยัดเครื่องเล็กสเปคแรง เขาใช้คำว่าต่างตัวแต่หัวใจเดียวกัน เพราะว่าตัว iPhone SE ตัวใหม่เนี่ยนะคะ มันใช้ชิป เอ สิบสาม Bionic ซึ่งเป็นชิปที่เขาใช้ในตัว iPhone สิบเอ็ด Pro เลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันเร็วและมันแรงมาก ก็มีด้วยกัน สาม สีก็คือสีแดง สีดำ สีขาว เครื่องเล็กสเปคแรง แต่ว่าราคาน่าคบหามาก เพราะว่าเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย สำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และรุ่นท็อปสุด สองหมื่นเก้าร้อย บาท ที่รุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มันได้ชิปตัวเดียวกันกับ iPhone สิบเอ็ด Pro แต่ว่าราคามันถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งแต่ว่าเราจะไม่เอามาเปรียบเทียบกันนะคะ เพราะว่ามันคนละรุ่นอยู่แล้วนะคะมีกล้องแค่หนึ่งตัว แต่ว่าเขาก็ปรับซอฟต์แวร์มาใหม่ทำให้สามารถถ่ายภาพเซลฟี่ portrait ได้สวยงามมากยิ่งขึ้น เพราะว่าหลังจากที่ถ่ายแล้วเนี่ยเราสามารถไปปรับแสงไปปรับความเบลอของภาพได้ทีหลังนะถึงแม้ว่ารูปลักษณ์มันจะเหมือน iPhone แปด แต่ว่าชิปมันแรงมากจริงๆ ก็มันก็จะไม่เหมาะกับคนที่ชอบหน้าจอใหญ่ๆนะคะ เพราะก็ออกมาแค่หนึ่งไซส์คือหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วเท่านั้นนะคะ ไม่มีรุ่น plus ออกมานะคะสำหรับแฟนๆ iPhone ที่แบบโอ้ยเธอเอาปุ่มโฮมของฉันออกไป อันนี้มีปุ่มโฮมอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ไอ้เจ้า iPhone SE ตัวนี้เนี่ยมันยังกันน้ำกันฝุ่นตกน้ำได้น้ำหกน้ำสาดน้ำกระเซ็นได้ไม่มีปัญหานะคะ มันสามารถกันน้ำลึกได้ หนึ่ง เมตร เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่พัฒนาขึ้นมาก็คือแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเขาเคลมว่าถ้าเราดูดูหนังดูวิดีโอเนี่ยนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยมันสามารถอยู่ได้นานถึง สิบสาม ชั่วโมงด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่อึดที่ประเทศไทยเขายังไม่ได้ระบุวันนะคะ ว่าเขาจะสามารถให้สั่งซื้อได้วันไหน แต่ว่าที่แคนาดานะคะ เราสามารถที่จะสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ถ้าใครที่รออยู่นะคะ ตัว iPhone SE ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าม มากๆเลยค่ะ โดยส่วนตัวแล้วคงจะไม่ได้ซื้อ iPhone SE เพราะว่าใช้ iPhone สิบเอ็ด Pro มาอยู่แล้วนะ เราแฮปปี้มากกับ iPhone สิบเอ็ด Pro ที่เราใช้มาตั้งแต่เดือนกันยานะคะ ตอนนี้ก็ครึ่งปีกว่าแล้วนะคะ คือการทำงานเร็วสะใจและการถ่ายรูปคือสวยมาก ในช่องของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยเป็นถ้าภาพใสๆสวยๆ เราถ่ายด้วย iPhone สิบเอ็ด Pro แทบทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าก็จะมีบางคลิปที่เราถ่ายด้วย GoPro แปด หรือว่า GoPro Max นะคะ แล้วก็มีอยู่คลิปหนึ่งที่เราถ่ายไข่ผัดพริกอะค่ะ คลิปนั้นเราใช้ iPad Pro ตัวใหม่เนี่ยค่ะ ถ่ายเป็น โฟร์ เค เนอะคุณภาพก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ และนั่นก็เป็นเรื่องที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลมแล้วก็การเปิดเครื่องใหม่ของ iPad สองพันยี่สิบ ที่เราสั่งไปนี้เป็นรอบสองแล้วนะคะ ที่เราได้แกะกล่องมัน แล้วก็คือเราก็ไม่ได้อยากให้มันมีปัญหานะคะ แต่ในเมื่อมันมีปัญหาแล้วเราก็มีหนทางในการแก้ไขนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่อาจจะได้เครื่องแล้ว เพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยทยอยได้เครื่องกันมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมีบางคนที่ยังไม่ได้เครื่อง ก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะมีปัญหา เพราะว่ามันไม่ได้จะเกิดกับทุกๆคนและทุกๆเครื่องนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปนะคะ หรือถ้าอยากให้ตัวเองสบายใจก็ไปซื้อเจ้าตัว Apple Care Plus เพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อความสบายใจของตัวเราเองเนาะ แตกได้สองครั้งนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ นอกจากการทำอาหารของเราแล้วเนี่ยในครั้งหน้าเราจะมีอะไรเกี่ยวกับ iPad มาฝากกันอีกบ้างนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆได้ iPad แล้วเป็นยังไงบ้างชอบไหมอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการใช้ iPad ใหม่ด้วยนะคะ บาย สวัสดีค่ะ